เมื่อปีพุทธศักราช 2475 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์ กรมนครสวรรค์วรพินิต ได้เสด็จลี้ภัยจากการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองสยาม ไปประทับที่ตำหนักประเสบัน เมืองบันดุงเกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์ จนสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2487 ขณะพระชนษา 63 ปี พระญาติวงศ์ได้เก็บรักษาพระศพไว้ ณ สุสานเมืองบันดุง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2491 สมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้อัญเชิญพระศพกลับประเทศไทย ภาพยนตร์ข่าวม้วนนี้ได้บันทึกเหตุการณ์พิธีเคารพพระศพที่สุสานและขบวนแห่พระศพกลางเมืองบันดุงไปยังสนามบิน นำโดยกองทหารเกียรติยศของเนเธอร์แลนด์